ลูกฟังผิดบ่พ่อซื้อตัวเดียวได้250,000
ไม่ผิดหรอกครับ
ถูก 250,000 เลยเหรอครับพ่อ?
ถูก
สองแสนหาเลขตัวเดียวไหม
โอ
ถูกสาม
้
อ๋อสามตัวก็ถูก
ตัวไหม เข้ามาประมาณ8งวดแล้วไหม
8 งวด
ว้า โอ
จ้ะ
้
คร่าวๆก่อนก็ได้พ่อ
คร่าวๆก่อน
จ้ะยังมาย้ำอีกเที่ยเนาะ
ครับผม
พ่อสะอาดนะครับ
อืมเบิ่งเลขคำนวณเพิ่นแม่นอยู่เด้อพ่อเรา
ว่ามัน
เบิ่งคำนวณเพิ่นก่อน
ในคลิปว่ามันกวาง
อืม
กว้าง
นี่ไหมตัวเด่นไหม
เป็นดอนน้อยๆ
ยังบ่ได้เฮ็ดคักอยู่
คือ
ตัวเด่นมันมีสองงวดนี้ไหม
โทก็เลย
งวดนี้ตัวเด่นมี 5 มี 8 มี 4 เหรอครับพ่อ?
ให้พ่อเอาพ่อลองจับให้ลูกแหน่ลูกจับบ่เป็น
ยังยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ ยังบ่ได้คำนวณเบิ่ง
โอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว้เรามาย้ำใหม่ก็ได้
มันมีแต่ตัวเด่น ยังไม่ได้จับไง
อืม
ทีเนี้ยมันที่หนึ่งมีนาใช่ไหมเนี่ย
ครับ 1 มีนาครับพ่อ
ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวผมเขียนไว้นี่
อืม
นี่ตัวเด่นตัวเด่น
อันพ่อให้ลูกสอนเนี่ย อันเขามาจักงวดละจ้า
ครับผม เข้ามาประมาณ8งวดแล้วไหม
โอ
8งวด
้
โอ
อันนี้ อันนี้มันไปบนล่างนะครับบ่ได้เน้นเลยบ่ได้เน้นว่าล่างหรือบนเลย
้ ค่ะ
เป็นเลขวิ่งเหรอครับพ่อ ชุดนี้?
ครับเลขวิ่งแต่ยังไม่ได้หาตัวมาใส่
โอ้ อันนี้หน่วยหรือ 10 หรือ 100 ครับผม?
ไม่รู้อันนี้ มันแล้วแต่จะมา
แล้วแต่จะมา
ครับผมบรุษนี่บรุษนี่บรุษ
เข้ามาแล้ว 8 งวด
อืม
ตัวตัวนี้มันตัวนี้บ่มันดับแมงวันนี่
ครับ
เขา
มีดับด้วยเหรอครับพ่อ?
งวดแล้ว
มีครับ
อืม
มี 0
แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายรูป
มี
เก้าด้วยนี่
9 มี 0 มี 9 อุ๊ย ดับ 9 นะครับ
ดับเก้าโอ้เป็นผลดีเลยเราสิได้ซื้อถูก
ครับเมื่อกี้นี่ เมื่อเมื่อกี้นี่ดับหกไหม
ครับ
ดับหกกับดับ
นั่น
ดับหกกับดับเจ็ดเมื่อกี้นี่
พ่อคือบ่บอกลูกว่าดับหกลูกก็ซื้อหกห้าเก้าห้าก็บ่มักซ้ำ
บ่อยากคัดคำเว้าคนเนาะย่านเสียความรู้สึกเพิ่น
อืม โอ้
พ่ออยู่แถวนี้แม่นบ่จ้า
ก็หน้าหน้าแฟนล่ะจ้ะ
โอ้
โอ้
อันผู้มาเฮ็ด อันศาลให้นี่เป็นพี่น้องกับพ่อ
โอ้อันนั้นเพิ่นเพิ่นรุ่นน้องอยู่แต่ห้องเพิ่นลุงแหม
โอ้ โอ
อื้
เอาเอาน้องสาวเพิ่นเนาะ
ม ครับ
เออ เป็นดองกัน
จ้า
สิได้พ้อกันดู๋ๆเนาะค่ะ
พ่อพ่อก็อยู่ทางเหนือบ่ได้พ่อมามีครอบครัวอยู่นี่
แม่นบ่จ้า
ครับอยู่เชียงใหม่นะ
อยู่เชียงใหม่
โอ้ อยู่เชียงใหม่เหรอครับพ่อ?
ผมมาอยู่นี่ประมาณ มาอยู่อุดรนี่ยี่สิบปีแล้วไหม
ยี่สิบปี เอ้าบ่บอกบ่รู้เดะนี่เว้าอีสานคล่องเลยแหม
มาอยู่ตั้งแต่ มาอยู่ตั้งแต่อันปี
เออ
ยี่ห้าเนาะ
ครับผม
ปีพ.ศ. 25 ป๊าดโดนแรงเลยเนาะ
ครับผม
พ.ศ. 25
เป็นหกหกเจ็ดแล้ว
นี่นี่นี่ตัวตัวเด่นมันนี่ โอ้ว่าฟันธงให้เลยแล้วนี่ หาตัวใส่นี่
ฟันธงตัวใดพ่อตัวตัวเลขเด่น
สสองตัวนี่แหละแปดกับห้านี่
8 กับ 5
8 กับ5โอ้
ครับผม
มามานำกันบ่พ่อ
อืม
มานำกันบ่
มาคือกัน
อืม พอดีเลยโชคดีเลย
โอกาสมาด้วยกันมีไหมครับพ่อ
มาเห็นมาก็เห็นเลข
ถ้าล่างถ้าล่างเนี่ยถ้าถ้าล่างเนี่ย ถ้ามันมามันจะมาอย่างนี้งวันนี้ถ้ามันมาเหมือนเดิมเลยมันจะมาแบบนี้ไหมครับ
อืม หกห้า
ครับ
อืมเลขข้อยซื้อว่าหั้น
หกแปด
จังซี่นะ
ห้าหกแปด
โอ
แต่มันยังบ่ได้
้
ไป
คำนวณคักเนาะ
คือคร่าวๆเนาะ
อืม อัน
มันหาก็ออกเมื่อวานนี่เนาะ
เรื่องว่า
โอ
อันเลข้ล่างนี่มันมาคู่กันบ่พ่อ65กับ68 นี่
ไม่ผมจับให้ไหม
โอ้ให้ให้เอาจับลงมาให้เฉยๆสี่ตัวนี่บ่
ครับจับจับเมื่อกี้เนี่ยถ้าจับมันก็เป็นสี่สามงวดก่อนถ้าจับมันก็เป็นศูนย์เก้า
อื
มันมาแบบนี้ไหม
มมันมาแบบนี้
ตัวตัวนี้ดับแน่แน่นอนนี่สองตัวนี้
อืม
บ่มี
ครับผมบ่มีแล้วผมมา
ดับดับตัวใดก็ค่ะงวดนี้
ศูนย์กับเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
มาถ้าถ้ามาเด่นนี่คือห้ากับแปด
ครับห้ากับแปด
มีสี่พร้อมเด้บัดนี้สี่เด่นบ่พ่อ
กระเด็นอยู่แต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 ่อย่าไปซื้อนะสี่ห้าห้าสี่เนี่ย
ทำไม
มันไม่มาด้วยกัน
ไม่มา
งวดเมื่อกี้นี่มันมาแล้วเลขพี่เลขน้องนะ
มันสิบ่มา
อ
งวดก่อนก็
นำกัน
ืม
พี่น้องศูนย์เก้าใช่ไหมล่ะ
วันนี้บ่มา
จ้ะ
บอกบ่มา จะมาอย่าจะมาซ้ำบ่ได้
อื
สองเที่ยว
ม จะไม่มาซ้ำกัน
ครับผม
กันกันมากก็คือแปดหาสิเต็มเต็มๆเลย
ครับ
เออบ่หลายเดะ
บ่ได้ครับไม่ได้
เด่นห้ากับแปดแล้วก็สี่
แปดแปดสี่สี่แปด
บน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 ล่างเนาะมันต้องบนล่าง อันนี้มันล่างต่างหากเด้อนี่
ค่ะ
ครับ
เพราะมันยังบ่ได้เฮ็ดคักแหม
อืม
ครับเอาคร่าวๆก่อนเนาะพ่อเนาะ
จ้า
เอาคร่าวๆก่อนอัน
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
สิบ่จั่งซี้บ่บน
ต่องวดไว้ก่อน แต่พ่อก็จับคู่ให้อยู่นะฮะ แต่ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวให้พ่อไปกินคักๆอันมาหาบอกลูกบอกหลานอีกแหน่เด้อพ่อ
จ้าจ้ามามาอยู่
สูตรสามตัวก็เอามาปล่อยให้นำแหน่เนาะเพื่อถูกสามตัวมันจั่งได้แล้วไว
ครับ
จั่งซี้แหละนี่
เฮ็ดหยังก็ได้
อ
จั่งบ่เปียกเงิ
เนาะ
ืม
นนะติ
แม่นรวยไว
ห้าสามกับแปดสองเลยครับพ่อ
อืม
ครับผมแต่
ก็เดี๋ยวจะคัดลอกให้ใหม่นะครับผม
แต่แต่ยังบ่ได้เฮ็ดคักแม่นเพราะว่ามัน แต่เลขวิ่งนี่เฮ็ดแล้วนี่
ไอ้ไอ้
อ
อืมเลข
ืม
สี่ห้าแปดนี่คือมาเทิงบนเทิงล่าง
วิ่ง
แม่นบ่
บนล่างแม่นบ่
ครับผม
เลขวิ่ง อันนี้เป็นเลขวิ่งซื่อๆบ่จ้ะคุณพ่อ
จะเลขวิ่งเฉยๆเด่นให้นี่แต่แต่แปดนี่ แต่แปดนี่ยังยังรองอยู่นี่ห้านี่เด่นเด่นสุดเลยนี่เพราะว่ามันมาชน
เออ ลองลองหาอยู่
งวดนี้มันมาชนห้าไหม
อืม
ที่สูตรสูตรที่เฮ็ดนะ
ครับ
มันมาชนห้า
เราสิบ่เล่นง่ายขึ้นอีกซั้น
เข้ามาแปดงวดใช่ไหมพ่อ
ครับเข้ามาแปดงวดแล้ว
ส่วนมากจะบนล่าง
บนล่าง
อืมสามตัวมีไหมพ่อ
อืม
ชุดสามตัวของเรา
ไม่มีมีแต่สองตัว
มีแต่สองใช่ไหมครับ
ครับผม
อื ม พ่อสะอาดนะครับผม
ครับ
8 งวดนะครับ FC ครับ งวดที่แล้วพ่อให้มาอยู่นะครับ แต่ว่าเราจับคู่ไม่เป็นเฉยๆ
เอาอัน
นะฮะ
งวดที่แล้วพ่อสะอาดเพิ่นให้
เข้ามาแปดงวด
เบิกทรัพย์มาน่ะเขา
ครับ
จริง ๆ เอาสูตรมาให้ดูก็ได้
อืม
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้เอามา
นี่ไงข้างหน้านั่นไง
โอ้
มาธุระ
เรา
พ่อพ่อยกโซ่งวดก่อนน่ะนั่นทั้งหลังนั่นปีนปีนปีนบ่ทั้งหลังน่ะงวดที่แล้ว
มีมีสูตร มีสูตรเอาให้ดูเลย
ข้าง ข้างหลังพ่อที่พ่อเขียนให้ครับผม
นี่คือพ่อเขียนให้เบิกทรัพย์น่ะ
ขึ้นหลัง
อ๋อ นี่เด้ผมผมตัดทิ้งนั่นน่ะ
เออปีนหลังมา นั่นน่ะหันมาเลย
นั่นแหละสามสี่สี่สามเนี่ยผมตัดทิ้งว่ามันออกศูนย์เก้าแล้วเนาะ
จ้ะ ยกขึ้นอีกแน่พ่อ
โอ
ยกขึ้น้อีกแน่
เลขพี่เลขน้องน่ะ ยกอีกไหม
จ้ะเห็นบ่เนาะ
ตัดถิ่มออกจ้อย
โอ้ถ้าผมไม่ตัดทิ้งผมก็ได้ตังค์แล้วเนาะ
มองไม่ชัดนะครับ อืม
มีมีเลขสี่เลขสองเลขสามเลขห้าเลขศูนย์
ครับที่ไปที่ไปหาผมตอนผมเขียนให้นะ
อืมเป็นเลขวิ่งไง
ครับผม
อันนี้งวดที่แล้วเขียนให้เบิกทรัพย์นี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเบิกทรัพย์หันเพิ่นว่าบ่ทันให้สัมภาษณ์เพิ่นว่า
ครับผม
มันมีเลขสี่เลขสองเลขสามเลขห้าเลขศูนย์บ่มีในนี้อย่าซื้อเพิ่นว่า คือหาตัวนี่จับใส่กันเอาเพิ่นว่าเนาะ
ถือเด้เนาะ
ครับผมใช่
เอออุ้ยเขาของเพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าหันตัวน้อยแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษน้อย
ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม
อืม แต่ว่าอันรอบนี้หันมาใหม่ก็ได้หันทางหลังบัดนี้งวดนี้
ครับผม
งวดนี้คือ เด่นเลยห้ากับแปดกับสี่
ครับผม
แต่จับคู่ยังไม่ชัดเจนเนาะ
ครับ
รอก่อนพ่ออีหยังก่อนจ้ะ
พ่อสะอาด
พ่อสะอาดนะคะ พ่อไปคำนวณก่อนวันนี้ยางมาใจายค่าสร้างซื้อบ่ค่ะ
ค่าที่เพิ่นเกตทีให้นะ
โอ้ค่ะเพิ่นเกตที่ให้ก็เลยพอกัน
ก็เลยขอแนวทางก่อนเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อืมแสดงว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เนาะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่ดับคือดับเก้า
ครับ ดับเก้าแล้วก็ศูนย์
ฟังดีๆเด้อดับเก้ากับศูนย์หามมีติดศูนย์งวดนี้ <laughs> แต่ว่าคุณพ่อว่า เข้ามาแล้วแปดงวด
ครับ เข้ามาแล้วแปดงวด
อุ้ยเลขดาบพ่อน่าสนอยู่เด้ อันตัวใหญ่มีบ่น้องให้เพิ่นถือแหน่ได้จดไว้ใส่กระดาษบ่
ครับ เอา
เห็นไหมลูกหลาน
โชว์หน่อยครับพ่อเออ
พ่อสะอาด
โทษเด้อ
อย่างเงี้ยชัดเจนครับผม
อันนี้บ่
นี่แหละครับ
งวดนี้บ่พ่อจับคร่าวๆบ่จ้ะ
อันนี้คร่าวๆนะครับผม
ครับผม
จับคร่าวๆนะคะ ยังไม่ชัดเจนคือเลขวิ่งนี่เด่นมาแล้วห้ากับแปด
ครับผมใช่
กับสี่นะคะ โอ้บานนี้ ดับเก้ากับศูนย์พี่น้อง ฟังเลขดับดีๆ ดับคุณพ่อสะอาดเด้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ เป็นแนวทางคือจะไม่มางวดนี้ตามสูตรเนาะ
ครับ
อันเบิกทราบสะออนว่าเขามาแปดงวดนี่แล้วพ่อคือบ่พอกันได้โดนเนาะ <laughs> คันว่าดับหกงวดที่แล้วสิได้ตัดออกสิได้ปล่อยเก้าหา
คือให้เป็น
<laughs> บ่ฮู้ว่ามันดับพี่น้อง
มาพร้อมนี่ให้
บัดนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อสะอาดนะครับผมถูกมาแล้ว 8 งวดนะครับ FC ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมวันนี้คุณพ่อได้มาจ่ายค่าถมดินนะครับผมก็มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ แต่ว่าท่านก็ให้เบิกทรัพย์มาอยู่นะครับเนาะงวดที่แล้ว 43 นะครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้เราเจอเซียนนะครับครับยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ